นี่ครับมาดูข้อมูลทั้งคู่ครับอายุนี่ต่างกันครับยี่สิบเก้ากับยี่สิบสี่ปีครับอยู่ที่ราเมซานี่กางเกงน้ำเงินครับ อืม จ้วงหมัดใส่ก่อนเลยครับราเมซานี่
ต้องระวังกำปั้นให้ดีๆนะครับดอกไม้ป่าครับไปเผลอไผลแรกนี่มีสิทธิ์ร่วงครับ
ดอกไม้ป่าเองก็เคยต่อยมวยสากลมานะครับ เพราะฉะนั้นทักษะการออกหมัดนี่ก็ถือว่าใช้ได้ครับ
จิ้มลำตัวเลยครับดอกไม้ป่าแข้งซ้ายมา
โอ้ยราเมซานี่ รัดตีครับแหมยังตีแบบเหน็บๆอยู่ครับ อ่ะยังดมลันพันตูกันอยู่ครับ อ่าก็ปักหลักกันกลางเวทีนี่แหละครับ
อืมจิ้มซ้ายสวยครับ แต่พยายามจะสู้ในนะครับราเมซานี่
โอ้ ย แม่จะมีสะบัดศอกครับดอกไม้ป่ายังไม่โดนครับ
ซ้ายกับขวานะครับคู่นี้ซ้ายแม่นๆต้องดอกไม้ป่าครับขวาแรงๆก็เป็นราเมซานี่จิ้มลำตัวมาอีกแล้ว
อืม โอ้แข้งซ้ายดีครับดอกไม้ป่า
ต้องบอกว่าทนแข้งใช้ได้เลยครับราเมซานี่ครับเจอไปไม่น้อยครับอ้าวโอ้ยลูกนี้ไม่ดีครับไม่ดีครับ
โอ้ ย โอ้โหขอโทษขอขอโทษครับ
แม่มันปฏิกิริยารีเฟกเลยครับ
โอ้ดอกไม้ป่าคำหน้าป้อยๆนะครับแม่
โชคดีที่ไม่เต็มใบนะครับไปกันต่อครับ
แม่ดีว่ามาแบบยั้งๆครับ
อ่าแข้งซ้ายดีครับโอ้ยระวังหมัดขวา
โอ้ราเมซานี่ครับโอ้ แม่ใช้ได้เลยครับการออกหมัดของแกครับ ดอกไม้ป่านี่เป็นมวยซ้ายนะครับ โอ้ยโดนขวาโดนซ้ายของราเมซานี่ครับ
ป้ายหน้าครับป้ายหน้าแทนได้ไหมไม่มีจังหวะ โอ้ก็อันตรายเลยนะครับราเมซานี่ครับ ดอกไม้ป่าต้องละเอียดเลยครับ
โอ้หมัดดีครับราเมซานี่ โอ้ยมีเข่าด้วยครับ
อือหือ
โอ้แล้วมาทีนี่มาเป็นชุดเลยครับราเมซานี่โอ้ดอกไม้ป่าอย่านิ่งครับ
ไม่ได้มีอันตรายแค่หมัดนะครับมีเข่าที่อันตรายเลยครับราเมซานี่ อ่าแข้งซ้ายมาโอ้ยโดนหมัดขวาครับอืม
หน้าหงายไปเลยครับ
อย่าไปเผลอไผลกาดตกไม่ได้นะครับดอกไม้ป่า มีสิทธิ์น้ำตาตกในนะครับ
โอ้ขยันจริงครับราเมซานี่ครับ
เดินเบียดเข้าไปใกล้ๆครับมาแล้วครับหมัดชุด
โอ้
โอ้โหยังออกอาวุธได้รวดเร็วนะครับราเมซานี่
โอ้มีหมัดอัปเปอร์คัตซ้ายครับดอกไม้ป่าน่าสนใจครับ
ทีมงานก็บอกซ้ายอย่างเดียวครับ สำหรับดอกไม้ป่า จิ้มขวาโอ้ยหมัดชุดมาแล้วกดคอไว้ตี คิดเร็วทำเร็วเลยครับโมฮัมหมัดราเมซานี่
อือหือแข้งขวาครับ หมัดหนึ่งสองแหมยังไม่ถึงดอกไม้ป่าอุ้ยโดนครับ โอ้ย จังหวะบวกของราเมซานี่แม่นกว่าครับ
โอ้หมัดใช้ได้ดีมากจริงๆครับ นอกในตอนนี้ราเมซานี่ดูเหมือนว่าจะคล่องแคล่วว่องไวกว่าครับ โอ้ดอกไม้ป่านี่ก็ดักได้แค่บางจังหวะ จิ้มลำตัวอีกแล้วหวดแข้งขวา
หมัดแกยังกว้างอยู่ครับดอกไม้ป่าครับอืม
เหมือนจะเกร็งๆไปนิดแล้วครับ ก็ตั้งใจมากเกินไปเลยครับ
แหมบางทีมันก็ทำให้ตัวเองเกรงได้ครับ โอ้โหโดนหมัดแล้วก็ตามด้วยศอกราเมซานี่โอ้โห โอ้โหอัปคัตซ้ายถากไปอีกครับ
ตอนนี้ไม่กลัวเลยครับราเมซานี่ครับดูจากภาษากายครับ เดินเข้าใส่กดมาอาจได้ตีมาทีนึงครับ
โอ้ขยันจริงๆครับราเมซานี่ครับ แหมอาศัยปริมาณเข้าว่าครับ
อย่าไปใกล้ๆครับราเมซานี่ ดอกไม้ป่าก็คอยตั้งรับเลยครับ รอจังหวะสอง โอ้โหแต่บางทีไม่ทันได้โต้เลยครับโอ้โหเข่ามาอีกแล้วเอาได้ศอกคืนมา
โอ้ <laughs> หมัดยาวๆครับดูจิ้มจิ้มยับแล้วก็ตามด้วยแข้งครับอ่ะไม่ต้องกวักมือครับดอกไม้ป่าครับ <laughs> เดี๋ยวราเมซานี่จัดให้ครับ
โอ้โห โดนอีกแล้วครับหมัดซ้ายเต็มๆโอ้โหแล้วชุดนี้ตาม ชนิดที่เรียกว่า ดอกไม้ป่านี่คอตกเลยครับ
โอ้ ตามเข้าขย้ำต่อครับราเมซานี่ โอ้โหดุจริงๆครับ
หมัดนี่ออกแม่นยำกว่าเห็นได้ชัดเลยครับ
โอ้หน้าตานี่ดูช้ำไปเลยครับดอกไม้ป่า โอ้โดนอีกแล้วครับ ซ้ายโอ้กระแทกเย็บหน้าซ้ายของแกนี่แม่นครับราเมซานี่
ยิงออกเยอะตอนนี้ยิ่งเริ่มมั่นใจเข่าลอยต่างหากครับ
โอ้ โห
อย่าเพิ่งท้อครับดอกไม้ป่าครับไอหมัดหมอลำครับ จากขอนแก่นอ้าขาอ่อนลงไปเอง
อืม วันนี้ลำไม่ออกแล้วครับโดนไอ้หนุ่มเปอร์เซียลูบคมซะแล้วครับ
อ่าต้องตบกีห้าเดินหน้าแล้วครับดอกไม้ป่าครับสถานการณ์มันบังคับ
โอราเมสเอา
เอาโอ้ย
แม่ ตามน้ำเนี่ยหลายทีแล้วครับราเมซานี่
ไม่ดีไม่ดีครับไม่ดีไม่ดี
โอ้ต้องปรับปรุงครับพฤติกรรมแบบนี้ไม่น่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างครับ ขณะที่ดอกไม้ป่าเองนี่ก็กดมิดไม้แล้วครับ
เอาหักมาครับโอ้โหแต่ว่าตัวเองไม่ซ้ำครับ
หล่อกว่าครับ
แต่กรรมการต้องจับมาคุยกันนะครับต่างคนต่างจะตามน้ำ
กรรมการก็นักมวยเก่านะครับอย่าลืมครับอามี่สศิประภายิมครับ รู้ครับ
เดินเข้าหาโอ้โหแต่ว่าวันนี้ครับราเมซามี่มาดีเหลือเกินครับ
ที่สำคัญคือดักแม่นซะด้วยสิครับ จังหวะแกดีกว่าครับ
โอ้พลิ้วจริงๆไม่ยอมปะทะด้วยเลยครับ
อืมแข้งซ้าย
เดินลุยไหลแล้วครับตอนนี้ดอกไม้ป่าครับหมัดซ้ายไปจิ้มซ้าย เอ้าหลุดหลุดหลุดเจอหมัดของดอกไม้ป่าครับ โอ้ใช้แรงเยอะครับยกนี้ ทั้งคนบุกทั้งคนรับ สายคอยแย่ไป
อืม <laughs> โอ้แข้งซ้ายของดอกไม้ป่ายังมีแต่มันแหมไม่ต่อเนื่องครับ
อืมปากศอกไม่ถึงครับ
ขาดความถี่ครับ ราเมส
ขยับเดินเร็วขึ้นครับราเมซานี่
ยังมีแข้งซ้ายอยู่ครับดอกไม้ป่า โอ้ยหมัด
โอ้วันนี้เขาแสดงให้เห็นแล้วครับว่าเขาต่อยได้แม่นยำจริงๆครับนักมวยอิหร่าน
โอ้แล้วตั้งใจอะครับ
โอ้ฮุกซ้ายอีกแล้วครับเข้าเต็มๆแหมหมัดที่เคยว่าแม่นของดอกไม้ป่าวันนี้นี่หายไปแทบไปเหลือหลอเลยครับกระโดดเตะตั้งหากครับ โอ้ตอนนี้ทำอะไรเนี่ยมันก็เข้าตาไปหมดครับมันคึกคักครับ
อ่าดูมีออร่าเลยครับราเมซานี่ครับโอ้ หลุดโอ้โหจั่วล้มครับ อ่ะยังมีแข้งซ้ายโต้อยู่ครับดอกไม้ป่า แข้งซ้ายครับโอ้ ราเมซานี่นี่แกไปกินอะไรมาครับคึกจริงๆครับ
เดินเบียดติดเข้ามา โอ้วันนี้มาต่อยทรงตั้งรับครับดอกไม้ป่า
อ๋อแล้วก็เป็นโมฮัมหมัดราเมซานี่ครับหนุ่มเปอร์เซียครับแหมวันนี้แม่นยำกว่าครับขยันกว่าคว้าชัยไปครับ